สวัสดีครับ ed Channel นะครับ ที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้ก็คือผึ้ง ตัวผู้นะครับ ซึ่งมีลักษณะเป็น สีดำนะครับ เป็นตัวสีดำนะครับก้นไม่ลายนะครับ ผึ้งตัวผู้ต่างจากผึ้งนางพญาตรงไหนนะครับดูกันให้ชัดๆนะครับ นี่นะครับ ผึ้งตัวผู้นั้นนะครับ ก็จะก้นสั้นๆนะครับ เห็นไหมครับ ก้นเขาจะสั้นๆนะครับ ส่วนผึ้งนางพญาก็จะก้นยาวๆนะครับ แต่ว่าลักษณะสีตัวเนี่ยก็อาจจะสีดำเหมือนกันนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูผึ้งงานนะครับ ผึ้งงานนะครับจะมี ลักษณะก้นลายๆนะครับ นี่นะครับ เขาจะบินเข้าบินออกผึ้งงานจะมีเหล็กในนะครับ แต่ส่วนผึ้งตัวผู้นะครับ อันนี้ไม่มีเหล็กในนะครับผึ้งตัวผู้มีหน้าที่ผสมพันธุ์อย่างเดียวนะครับ ผสมพันธุ์เสร็จเขาก็จะตายนะครับ นี่นะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ